Hola hola สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะทำ Crispy Rice จากข้าวที่เหลือจากทานการทำซูชิให้ดูนะครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาว่า ถ้าข้าวซูชิมันเหลือเยอะแล้วจะเอาไปทำยังไงต่อนะครับ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นอัดข้าวนะครับ เอาไว้สำหรับอัดข้าวซูชิที่มันเหลือนะครับ เอาเป็นแท่งๆนะครับผม ผมก็จะมาอัดแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เอาข้าวซูชิที่มันเหลือนะครับ มาอัดกับแท่งแท่งอัดแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาพลาสติกแรปนะครับ เอามารองไว้ก่อน พอรองข้าวพลาสติกแรปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเอาข้าววางลงไปนะครับ วางให้มันพอดีไม่ต้องเต็มมากนะครับ แล้วก็มาอัดแบบนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับผม กดให้มันแน่น ๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเอาทอดเนี่ย เราตัดเราทอดเนี่ยมันจะได้ไม่แตกนะครับผม กดเข้าไปนะครับ ก็ข้าวก็จะใช้ปริมาณอยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบ กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับผม ตัดแล้วก็จะได้แท่งเป็นแบบนี้นะครับ แท่งหนึ่งเราก็จะตัดให้ได้ หก ชิ้นนะครับ แล้วก็หนึ่งออเดอร์เราก็จะใช้ที่ สาม ชิ้น ก็เท่ากับว่าครึ่งแท่งนะครับ คือหนึ่งออเดอร์ ออเดอร์นี้ลูกค้าก็จะชื่นชอบกันมากนะครับ เราก็จะทำเป็น Appetizer หรือว่าอาหารกินเล่นนะครับ อาหารทานเล่นก่อนที่จะสั่ง main course นะครับผม อันนี้ก็จะไปกับ spicy tuna นะครับอะโวคาโดนะครับ แล้วก็ราดด้วย eel sauce chili oil หรือว่าน้ำมันพริกเผานะครับ อันนี้ผมก็จะทำให้ดูนะครับว่าหลายๆ คนถามมาว่าข้าวซูชิมันเหลือจะทำยังไงดีเสียดาย จะโละจะกินมันก็ไม่ไหวนะครับ โอเคเราทำเป็น crispy rice แบบนี้เลยนะครับ พอเราทำเนี่ยถ้าเราถ้ามันเหลือเยอะเราทำเยอะนะครับ สามารถเอาเข้า freezer ไว้ก่อนได้นะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ยก็ค่อยเอามาละลายนะครับ อย่างนี้นะครับผมจะทอดให้ดูเลย ผมจะใช้ สาม ชิ้นก็คือหนึ่งออเดอร์นะครับ สาม ชิ้นต่อหนึ่งออเดอร์นะครับ แล้วก็เอาไปลงเตาทอดเลยครับผม ทอดมันแค่พอกรอบๆนะครับ เหลืองๆข้างนอกนะครับ อย่าให้มันไหม้ เดี๋ยวมันจะแข็งไป พอแข็งแข็งโป๊ก เดี๋ยวลูกค้ากินก็ฟันหักพอดีนะครับ โอเค พอทอดแล้วมันเหลืองๆแบบนี้นะครับ ข้างในนุ่มนะครับ ข้างนอกจะกรอบ แล้วก็ใส่ spicy tuna แบบนี้นะครับ เอาวางเป็นก้อนๆปั้นๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครจะใส่ให้มัน spicy tuna จะเยอะหน่อยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็วางอะโวคาโดสามชิ้นแบบนี้นะครับ วางแล้วก็ราดด้วย eel sauce ตามด้วย chili oil นะครับ น้ำมันพริกเผา ใส่มาซาโกะไข่กุ้งลงไปนะครับ ตามด้วย sesame seed หรือว่างานะครับผม แล้วก็ใส่หอมเขียวซอยลงไปครับ เรียบร้อยครับผม ออเดอร์นี้เรียกว่า spicy tuna crispy rice นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นคนไทยก็สามารถตั้งเป็น spicy tuna ข้าวทอดก็ได้นะครับ อันนี้เราเอาข้าวทอดข้าวซูชิที่เหลือมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับผม ยังไงก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ